ถ้าเทียบกับในอดีตเนี่ยมันคงเทียบ ค่อนข้างจะลำบากเพราะเราเองไม่มีตัวเลข แต่จากประสบการณ์เนี่ยในสมัยก่อนเราก็มักจะเจออะไรที่ง่ายๆตรงไปตรงมานะฮะ ยกตัวอย่างเช่น โรค RSV ซึ่งเป็นโรคยอดฮิตในปัจจุบันนี้เนี่ย ในสมัยโบราณเราก็ไม่ค่อยได้เจอส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้มีการตรวจเรายังไม่มีเทคโนโลยีในการตรวจ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าการแพร่กระจายของเชื้อก็ไม่ได้มากเท่าในปัจจุบันนะฮะ ในปัจจุบันเราสามารถตรวจเชื้อได้เนี่ยเราจะพบว่ามันระบาดค่อนข้างจะเยอะ โดยเฉพาะเนี่ยเวลาเด็กรวมกลุ่มกันไปโรงเรียนนี่เป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อไปรวมกลุ่มกันก็มีการกระจายเชื้อนะนอกจาก RSV แล้วเนี่ยก็ยังพวกไข้หวัดใหญ่ทั้งหลายเนี่ยคือโรคติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นคราวนี้สำหรับในเรื่องโรคอื่นๆที่ซับซ้อนเนี่ยด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยทำให้เรามีความสามารถที่จะ ตรวจ พบได้เร็วกว่าในอดีตค่อนข้างมากยกตัวอย่างโรคหัวใจอย่างเงี้ยเป็นต้น ในสมัยโบราณเนี่ยกว่าจะรู้ว่าเด็กเนี่ยเป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดเนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร ปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะรู้ได้ตั้งแต่ลูกอยู่ในท้องด้วยซ้ำไปนะด้วยการใช้อัลตราซาวด์ตรวจเนี่ยเราก็พอจะบอกได้ว่าไอ้อันเนี้ยมันเป็นมากน้อยแค่ไหน ซึ่งทำให้เราสามารถที่จะเตรียมตัวรับมือได้ด้วยเทคนิคเหล่านี้เนี่ยมันก็ทำให้ผลการรักษาเนี่ยมันดีขึ้นกว่าในสมัยก่อนมากๆนะ สำหรับในบำรุงราษฎร์ของเราเนี่ยเรามีความพร้อมเสมอที่จะตรวจและเราก็ทำงานกันตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะ เด็กที่คลอดมาแล้วมีความจำเป็นหรือว่าเด็กโตทั่วไปเนี่ยที่มีความจำเป็นที่ต้องได้รับการรักษาเนี่ยเราสามารถให้การรักษาได้ด้วยความรวดเร็วนะ ไม่ต้องไปเสียเวลานั่งคอยทำนี้ทำโน่นเพราะว่าเราสามารถที่จะให้คำวินิจฉัยเนี่ยด้วย โดยไม่มีเงื่อนไขของเรื่องเวลาหมายความว่าเราสามารถทำได้ถ้ามีความจำเป็น เวลาไหนเราก็ตรวจสอบให้ได้นะครับ คือส่วนใหญ่เรามีทีมแพทย์ที่พร้อมนะฮะ โดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับพวกโรคเรื้อรังทั้งหลายเนี่ยซึ่งจะต้องอาศัยความชำนาญเป็นพิเศษเนี่ย เรามีแพทย์ที่พร้อมในทุกๆสาขานะฮะ แล้วเราก็มีทีมที่สามารถที่ให้การรักษาและติดตาม ข้อติดตามใน การดูแลระยะยาวนะซึ่ง อันนี้มันเป็นจุดเด่นและก็เราก็พยายามที่จะหาแพทย์ที่มีประสบการณ์เข้ามาร่วมทีมอยู่ตลอดเวลานะครับ เรื่องสำคัญเลยก็คือการรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะฮะ ด้วยในปัจจุบันนี้เนี่ยมีการโฆษณาทางทีวีในเรื่องอาหารสำเร็จรูปอะไรสารพัดทั้งหลายเนี่ยนะฮะ คืออาหารบางอย่างเนี่ยมันเป็นส่วนเกินเด็กที่โตขึ้นในปัจจุบันนี้เนี่ยบางทีได้รับสารอาหารมากเกินความจำเป็นและทำให้เป็นโรคอ้วนจริงๆแล้วมันสามารถที่จะป้องกันได้นะฮะความสำคัญ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คืออยู่ที่ว่าดูแลให้สุขภาพเนี่ยแข็งแรงที่สุดเท่าที่ดีได้นะฮะซึ่งก็คือมีการให้วัคซีนป้องกันโรคทั้งหลาย มีการเฝ้าระวังว่าโรคที่จะเกิดขึ้น แล้วก็มีการเจริญเติบโตที่ดีมีพัฒนาการที่ดี คราวนี้คำว่าการเจริญเติบโตที่ดีหมายความว่ามีน้ำหนักสมวัยสมอายุนะการที่มีน้ำหนักมากเกินไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีแน่นอนนะคือเด็กที่มีน้ำหนักมากตั้งแต่เด็กเนี่ย โตขึ้นก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่อ้วน แล้วการที่ จะทำให้หายอ้วนเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากๆเลย แล้วเวลามีน้ำหนักตัวที่เกินเนี่ยมันก็จะมีโรคอื่นตามมาสารพัดอย่างเช่น โรคความดันสูงโรคเบาหวานแล้วก็ตามมาด้วยโรคหัวใจนะ ทุกอย่างเนี่ยมันควรจะเริ่มตั้งแต่เด็ก สิ่งที่เราเห็นที่มันเกิดขึ้นในผู้ใหญ่เนี่ย โรคที่เกิดขึ้นในผู้ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยมันเป็นผลพวงจากสุขภาพที่ไม่ดีตั้งแต่วัยเด็กคือว่าสุขภาพที่ไม่ถูกต้องอ่ะงี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยให้ใส่ใจในเรื่องอาหารการกินในเรื่องการออกกำลังกายนะฮะ อย่าไปคิดว่า ลูกน้ำหนักเยอะๆจะเป็นเรื่องดี คือน้ำหนักที่ถูกต้องจะเป็นอันที่ดีกว่านะครับ